สวัสดีครับ พบกับ Maxคนรักเกษตรอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมไถแปลงแล้วแล้วครับเด้อ นี่ครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาฝังท่อนะครับ เป็นท่อ พี วี ซี นะครับเด้อ อันนี้ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ผมจะใส่ท่อหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ใส่เป็น ที่ซุปสายยางนะครับเด้อ ซุปเสียก็สายยางนะครับเป็นวาล์วนะครับปิดเปิด อันนี้ผมมีก๊อกน้ำไว้พอได้ล้างมือนะครับเด้อ มันจะเปิดง่ายนะครับ เป็นท่อนิ้วหนึ่งนะครับมันจะเฮ็ดให้ไหลเร็วนะครับเด้อ นี่ครับผมจะเดินนะครับ ระวางกลางนะครับ ระวางกลาง เพื่อที่จะลดน้ำได้ง่ายนะครับเด้อ นี่ครับสามารถลดน้ำง่ายนะครับ ให้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีวาล์วตรงกลางนะครับอีก จุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังฝังท่อนะครับ ดินถม กัน แสงแดดนะครับ แล้วก็มีวาล์วตัวหนึ่งนะครับอยู่ข้างบนนะครับสีฟ้าๆนะครับ ตัวหนึ่งนี่ครับ เพราะว่าสายยางมันบ่ยาวแห้งนะครับเด้อ ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ ก็เลยต้องใส่วาล์ว หลายตัวนะครับ อันนี้ก็เดินน้ำมานะครับจาก ได จากไดอยู่สวนยางนะครับเด้อ อันนี้ก็เพิ่ง เดินน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะลงปลูกนะครับเราเตรียมน้ำก่อนนะครับถ้าเรามีน้ำเราก็สามารถปลูกได้นะครับนะ ถ้าเราบ่มีน้ำก็อย่าเพิ่งปลูกนะครับ เพราะว่าพื้นที่ มันค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ ถ้าเรามีน้ำ ไม่ว่าจะหน้าฝนหรือว่าหน้าแล้งเราก็สามารถปลูกได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราบ่มีน้ำก็ แนะนำให้ปลูกช่วงฤดูฝนเด้อครับเด้อ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามได้รับชมนะครับเด้อ ครับ ต่อไปนะครับผมก็จะ นำต้นไม้มาปลูกต่อนะครับ หลังจากที่ฝังท่อแล้วนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับเด้อมาผมจะ เฮ็ดในรูปแบบใดนะครับแล้วก็ปลูก พืช ชนิดใดแน่นะครับ ตอนนี้ก็ฝังท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ครับ